ในความพูดไปเรื่อยของเราคนก็ยังบอกว่าให้ความเอ็นดูอะไรเรื่องมีอยู่ว่าพี่นี่เขาแบบคิดว่าเขาหน้าจะมีงานแสดงใช่ไหมพี่หน้า<ๆ>เขาก็เตรียมตรงเตรียมตัวนะเาจ,จะยอมมาเล่นเขาจะยอมมาเล่นด้วยหรอพี่ทำไมอ่กหตอนเล่นตัวไหมอ่ะเ,เ,เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบเมกะาสตาร์ <laughs> เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่มันหมดยกไปแล้วนิวเยียร์นิวมี โดนตัวไม่ได้เลยฮะเอาเป็นเวอร์ไมกับสตาร์ไปแล้วโดนทัชไม r แฮี๋ยวว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้วเปลี่ยนแล้ว New Year New Me วมีกเื่อพูดไปเรื่อย่ีนจะไม่พูดไปเรื่อยเนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่่ยใช่ดูแบบจะเป็น New Year New Me แล้วปีหน้าพี่จะมาในมาสแบบสุขุมเโดนยังไงยังไงยังไงพูดในเชิงวิวิชาการเท่านั้นนะครับ i